โอ้ถังน้ำมันถังน้ำมัน <laughs> หมุนทองถนนไม่ค่อยมีแต่รุ่นเลย
Ну, она раздвинулась.
นานเกินไง
Нет, там он фиксатор.
อืม
Видишь? А, о. А вот это.
โอ้
Двухэтажный багажник.
บอดี้ลองเนาะคุณม้าเนาะ อืม
Грязно. Там земля. Там, там.
Я так думаю, что чтобы щит найти моторного и документы не найдешь.
รถโซเวียตก็จะเปิดตรงนี้
Чисто бумаги найти. С номерами с другими.
โอ้ มันคาซิเวยเลยเนาะ
И сзади у нее номер повторяется. Обычно в наших машинах был номер только в одном месте. А тут сзади есть, видишь?
รถไม่มี ไม่มีทะเบียนไม่มีเอกสารนะเขาจะตัด ตัดครึ่งนี้ หามาใส่รถคันนี้ ส่วนหน้า เกิดประสบอุบัติเหตุไงคันนี้ ค่าซ่อมอะไรจะแพงกว่า ก็เลย ซื้อรถออกมาตัดต่อเอา รถทำงานในฟาร์มเนาะ สวยนะสำหรับเราอะ
Я не знаю, как криво-криво. Еще ж сам.
ภายในภายใน กาโซเวียต ภายในกว้างเลย แต่ระบบจะเป็นแบบระบบมือแมนนวล สีข้างนอกกับข้างในตัดกันดีจังเลย ขาโซเวียตสวยดีเนาะ สามหมื่นห้าพันรูเบิล ฟังเสียงฟังเสียงปิดประตูดิ โอ้โอเคอยู่นะ